วายนี่เนาะมเนก้ามาพอกับสองพุทธสอนบอลเราไต่เนาะเมเนก้ามีแอปดีๆมาแนะนำเนาะทุกคนให้ทุกคนเด็ดไปเอาไปใส่กันเนาะเป็นแอปเกี่ยวกับแบตเตอรี่เนาะที่ว่าบางคนกัแบตเบิดไว้หรือว่าแบตเสื่อมใช่เนาะมันสามารถแก้ไขให้เขาได้เนาะไปเบิร์นกันเลยเนาะแอปตัวนี้มันมีซื้อว่าจะได้เนาะขั้นตอนแรกก็ให้ทุกคนเข้าเฟซโต๊กเนาะซือว่าสามารถดาวน์โหลดในเฟซโต๊กได้เลยเข้าเฟซโต๊กหลังจากเข้าเฟซโต๊กแล้วให้ทุกคนเข้ามาพิมพ์เข้ามาแบตเตอรี่เนาะ แบตเตอรี่ให้ทุกคนบิมพิมพ์คำว่า,าแบตเตอรี่เนาะหลังจากนั้นกดกนหาเนาะหลังจากกดขนหาแล้ว<ม>ตัวนี้เนาะน้ำแห้ทุกคนน้ำโลตัวนี้เนาะแบตเตอรี่เดเวลไลโฟนเนาะให้ทุกคนติดตั้งตัวนี้เนาะหลังจากเขามีน,นี่ขอราว่อยติดตั้งแล้วเนาะเข้ามาเขาเลยเนาะเขาแอบเลยหลังจากเขาแอบแล้วมันจะเขามา,านานี่หลังจากเขามา,านานี่ลหละทุกคน กดตัวนี้เนาะกดตัวนี้รอแป๊บหนึ่งเนาะจะมีโฆษณาขึ้นมาอีกเนาะลัางจานเทากดโฆษณาตัวนี้ออกเนาะนี่มันลังจานมันจะเข้ามาหนาน,นี้เนาะมันเขียนคำว่าสตาร์ทเนาะมาเบ่งข้อมูลสตาร์ท้าว่าแบต ถ้าาอย่างดีมันจะขึ้นเป็นสีเขียวเนาะแต่ว่าแบตมีปัญหาหรือว่ามันเกิดไก่จะเสื่อมเนี่ยมันจะขึ้นสีสีโสมเนาะหรือว่าสีเหลืองตัวนี้เนาะถ้ามันแบตมันมันเสื่อมแห้งมันจะขึ้นสีแดงเนาะหลังจากนั้นให้ให้ทุกคนกดคข้ามาสตาร์ทเลยเนาะสตาร์ทกดสตาร์ทแล้วมันจะสแกนนะครับเบิ่งว่าตัวไรแบตถ้ามีปัญหาบ่าหรือว่าตัวไรมันสุดเสื่อมลงมันจะแก้ไขให้เราเนาะ นี่แล้วแบ tamam. ตข่อยมัมีปัญหาเพราะว่าิข่อยใส่ประจําแบตตัวนี้ e นทุกคนถ้าว่าแบตตัวอะไมันมีปัญหามันจีเขินจีีเลืองที่สมเนาะตัวนั้นแบตมันเริ่มมีปัญหาแล้วทุกคนสามารถใจแอปตัวนี้ได้เนาะเขาไปโหลดได้ในเพจต์โตเนาะว่าข่อยใส่แล้วือว่าดีร้ายแบตก็เริ่มทุ่นขึ้นมากขึ้นนะแต่ก่อนแบตมันกระเบิดไวเนาะสำรับแอปนี้ก็มีชำนี้เนาะทุกคนสามารถเขาไปโหลดในเพจต์โตได้ การใช้งานก็มีชำนีง่า,งายๆเนาะแบตของทุกคนก็สิกลับมาใช้งานดีขึ้นคือเก่าอีกเนาะลองมาใส่เบิรงเนาะสบาเข้าใจมากเลยอ่ะ <laughs> <laughs> นี่เนาะมันจะสแกนให้เฮาแบตเบิ่งตัวตัวนี้มีปัญหาเนี่ยมันสิแก้ไขให้เฮาแอปตัวนี้มีปัญหาตาัวนี้กินแบตไร้มันก็สิแก้ไขให้เฮาเลยเนาะนีะ่สำหรับแอปนี้ก็มีชำนีเนาะทุกคนสามารถเข้าไปดาวน,น,น,น์โหลดในเฟซบุ๊กโต้ได้เนาะบอกันในคลิปใหม่เนาะก่อน อื่นหมดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก้วกดติดตามให้ก่อยในยเดอ้อเนาะพอกันในคลิปใหม่เดอ้อ